สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่สามนะครับธันวานะครับ ยามค่ำๆนะครับหกโมงเย็นนะครับ วันนี้ทางร้านก็จะพามานำเสนอนะครับวอยนะครับอ่าแหลมจรวดนะครับ แหลมจรวดนะครับ ว่าจะเป็นตองแปดนะครับ แหลมจรวดคือจะเป็นตัวนะครับ จะเป็นตัวสีขาวๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหาให้แบบมาดูนะครับ แหลมนะครับอ่ามันจะเป็นแหลมแบบนี้นะครับวอยวอยตัวนี้นะครับ พี แปดแปด มันจะเป็นของ P นะครับอ่าตัวนี้นะครับ วอยตัวนี้พิเศษนะครับ เป็นวอยของทางบริษัทแท้เลยนะครับ ของ พี เอ แท้นะครับของอ่าไม่ใช่ของก๊อปนะครับ พี เอ นะครับ ไม่ใช่วอยวอยเทียมวอยอะไรตามตลาดนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นวอยแท้นะครับ แน่นอนนะครับนี่ครับ เป็นวอยแท้นะครับ คนลวดแบนนะครับ แล้วก็ตีตา P เรียบร้อยนะครับนี่ครับ พี เอ นะครับอ่าสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนี่อ่าสภาพสวยนะครับ ก็เป็นของมือหนึ่งนะครับ อ่าราคานะครับสุดโปรนะครับ ให้โปรนะครับไปเลยนะครับ มีอยู่ประมาณเกือบหกสิบตัวนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ วันนี้นะครับไทยที่โทรหานะอู้ไอ้นิ้วดำนิดนึงนะครับ ขออภัยนะครับ เอ่อ ตัวนี้นะครับให้เลยนะครับ ตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ คู่หนึ่งก็จะตกอยู่ที่นะครับ ประมาณห้าสิบบาทนะครับ ค่าส่งนะครับ ประมาณนี้แหละ นี่ครับคู่หนึ่งก็ตกอยู่ยี่ห้าสิบบาทนะครับ ค่าส่งประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณสองร้อย สองร้อยเก้าสิบนะครับ สองร้อยเก้าสิบพร้อมส่งนะครับ หรือสองร้อยนี่ครับสองร้อยเก้าสิบประมาณสองร้อยเก้าสิบพร้อมส่งนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับกล่องละไอตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับอ่า ตัวนี้นะครับโอ้ ตัววอยนะครับสามารถนะครับ สามารถไอ ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ ใส่ไม่ได้แต่โอบอ้อมนะครับ ใส่ไม่ได้แต่โอบอ้อมนะครับ ถ้าล็อกตัวนี้ตรงกันได้แน่นอนนะครับนะครับ ตรงกันว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆนาโนวานะครับ นาโนวา เอ็น พี อี เอ็น ที เอส นะครับ รุ่นอื่นต่างๆ นานานะครับนี่ครับรุ่นนี้ก็ใส่ได้นะครับนี่ครับ เค ดับเบิลยู นะครับก็ใส่ได้นะครับ เช่นกันนะครับ อ่า เป็นของแท้แน่นอนนะครับ ผมรับประกันนะครับ ของทางบริษัทนะครับนี่ครับ ตีตา P มาเรียบร้อยนะครับนี่ครับ นะครับ แท้แน่นอนนะครับ พี นะครับต้องแปดนะครับ เป็นหัวจรวดนะครับนี่ครับ ร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ สุดโปรนะครับ ใครที่กำลังมองหารีบหานะครับ อ่า หรือนะครับ อยากได้ของแท้นะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ส่งได้นะครับว่าจะเป็นหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวส่งได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ ชอบแบบไหนก็โทรเข้ามาสอบถามไปเลยวอยสินค้าต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมก็นำจะเป็น วอยอ่าพวกดอกแหลมนะครับ จะเป็นอ่า อ่าเจ็ดห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์นะครับ ผมก็ทยอยเข้ามานะครับ แต่ถ้าเป็นวอยลำโพงผมก็ไม่ได้เอามานะครับ ก็จะ สั่งให้ได้นะครับ แต่ไม่ได้เอามาขายนะครับ ผมก็จะเป็นอ่าจะเป็นวอยพวกมาตรฐาน คือจะเป็นวอยพวกไอ้แหลมนะครับวอยแหลมนะครับ ที่ผมนำเข้ามานะครับ ที่มาให้ลูกค้านะครับ ที่มันขาดบ่อยนะครับ ก็จัดของแท้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องใส่ของก๊อปนะครับ แล้วก็ของเทียมนะครับ ของเทียบนะครับ ก็เอาของแท้ไปเลยนะครับของ พี เอ นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับท่านไหนที่กำลังมองหาก็รีบตัดสินใจนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ ผ่านมาปทุมก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมได้นะครับ ราคาตัวละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ สินค้ามือหนึ่งวอยแปดแปดนะครับ ของแหลมจรวดนะครับอ่าตองแปดนะครับส่งใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ ขอโทรเข้ามาสอบถามไปเลยที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ก็ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ สวัสดีครับ